ผัดเผ็ดนกกระทาสูตรครัวลุงมอญจ้า
นี่แหละ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ นี่ อันนี้ไม่ใช่ลูกไก่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่านกกระทา อันนี้ทำถอนขนแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดเผ็ดนกกระทากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการชำแหละ มันต้องผ่าเอาเอาไส้เอาขี้อะไรมันออกล้างให้สะอาด แล้วเดี๋ยวตอนล้างสะอาด เดี๋ยวเราจะ มาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ นกกระทาจากที่เรา ทำไปดูวันนี้ ตอนเราทำความสะอาดเสร็จร้อยผ่านแล้วเราสับ อันนี้เรามีทั้งเนื้อสับละเอียดแล้วก็เครื่องในและพวงไข่ นี่เดี๋ยวผมจะผัดให้ดูเอาเป็นแบบสูตรแบบบ้านๆนะครับ เอาสูตรของผมครัวลุงมอญนี่ อ่ะลงเลย อ่า นกกระทาไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับ เพราะว่าในตัวนกจะมีน้ำมันอยู่แล้ว วันนี้ใช้เป็นเตาถ่าน วันนี้มีคนมาเยี่ยมเยียนครับ มาหาที่บ้านนี่นี่มีทั้งโมบายแล้วก็พี่แคท เดี๋ยวเรารอให้ไข่อ่อนสุกก่อนนะครับ นี่อย่าเพิ่งไปคนมัน วันนี้เราใช้เป็นเครื่องแกงใต้ แม่สมพิษนี่ เด็ดมาก นี่นะครับ พอเราพอเราลงไปเครื่องในเราสุกปุ๊บ สูตรนี้เอาไปใช้ได้ครับ แล้วเราจะลงเครื่องแกงลงไป ดูไม่ต้องใช้น้ำมันเห็นไหม แล้วเดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จว่ามันจะแบบแห้งร่วนซุย ใช้เยอะนิดนึงครับ กินเผ็ดเยอะกันไหมครับ
โอ้เป็นเผ็ดเลย
โอ้แจ๋วๆเลยนี่
กลิ่นกลิ่นเริ่มมาแล้ว
กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ
กลิ่นเริ่มมา
กระเทียมจะเข้าไปแบบ ตัดหมดเลย
ลุงมอญหุงข้าวไว้ไหมเพราะว่า
หุงไว้เรียบร้อยครับ
อ๋อเพราะว่า
ผมเตรียมไว้ให้โมบายหม้อเบลเลอร์ครับ <laughs> มันไม่ค่อยมีเครื่องปรุงอะไรมากหรอกครับน้ำปลาผงชูรสแต่บางคนไม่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 ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่เราเราเราจะไม่ อาหารป่าเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะไม่ค่อยกินหวานกันเท่าไหร่นักนะครับ นะครับ สมัยก่อนตอนผมทำใหม่ๆก็โอ้โหใส่ทีเยอะเค็ม จริงๆจริงๆมันเป็นธุรกิจส่วนหนึ่งของผมนะนกกระทานี่เรามาเอามาจากฟาร์มยาดา ที่จังหวัดเพชรบุรีครับอำเภอชะอำของพี่ชายผมเอง
จริงเหรอคะเนี่ย
จริงเขาทำฟาร์มฟาร์มนกอยู่
แล้วก็แล้วก็ ผมก็ขายเป็นนกสด
ตัว
สั่งซื้อได้ครับเดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะฮะสั่งซื้อติดต่อเราได้ครับต่างจังหวัดเราส่งได้ทั่วประเทศครับ
มียางใส่รถให้
ใส่เกลือเยอะยัง
สูตรครัวลุงมอนครับ
ใส่ชูรสด้วยเหรอ
สูตรครัวลุงมอน
เอา Three.
นี่ลุงมอน
อ่า ขั้นตอนสุดท้าย
เดี๋ยวเตรียมรถให้
รสชาติ
ออกมาแล้วเปลี่ยนยาง
ความนัวทุกอย่างได้ความแห้งร่วนร่วนซุยได้หมดแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับ
ดูยางเอ้ยห้าปีแล้วนี่หว่าไม่ได้เปลี่ยนยางเลย
ใบมะกรูด กับพริก นี่เผาบ้านแบบนี้สวยงาม แบบหอมๆนะครับ
อ๋ออันนี้ปลูกเองใช่ไหม
ใส่ ใบกะเพราใบมะกรูดลงไป ทุกอย่างเริ่ม นี่ แห้ง อ่าน
จานเดี๋ยวไป
จานจาน อ่าละ ว้าว
นี่แหละกับแก้มชั้นดี
ว้าว
กับแก้มก็ได้กับข้าวก็ได้
ว้า วนี่
ผัดเผ็ดนกทา
ไว้เจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูว่าผมจะ
สีจาน
รังสรรค์เมนูอะไรให้ทุกคนได้ ได้ชมกันแล้วก็ได้ชิมกันนะครับวันนี้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย